CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถ้าพูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ปัจจุบันก็เข้ามามีบทบาทกับเรื่องของการสัญจรไปมามากขึ้น โดยเฉพาะในตัวเมืองต่างๆนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็มีสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้ให้ความสำคัญและดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็ได้มีโครงการพัฒนารถสองแถวไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ซึ่งโครงการนี้คืออะไรและจะช่วยให้เรื่องของการดำเนินการต่างๆ รวมถึงเรื่องของการสัญจรสะดวกมากขึ้นอย่างไรนะคะ วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพฤกษ์อังครังสี ซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานและผู้แทนพิเศษจากสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์หรือว่า เออร์ดี้มชค่ะ ก็จะได้มาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของรถสองแถวเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็อย่างที่เราคุ้นกันดีนะคะ โดยเฉพาะในเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีรถแดงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็จะเป็นรถที่รับส่งแล้วก็วิ่งกันทั่วเมืองเลยทีเดียว วันนี้ทราบว่าอาจารย์มีเรื่องของรถสองแถวไฟฟ้ามาฝากกันด้วย เป็นยังไงคะอาจารย์คะ รถสองแถวไฟฟ้าค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เราก็ญาติเท้าความว่างานนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ทางมหาวิทยาลัย ซึ่งไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรอกครับ มหาวิทยาลัยทั่วโลก
อืม
ก็เรียกว่ามีงานวิจัยในด้านนี้นะครับโจทย์คำถามใหญ่ๆก็คือ
ค่ะ
รถที่ยังสามารถคงสภาพได้ ยกตัวอย่างเช่นรถสองแถวเนี่ยนะฮะ ซึ่งเขาใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลัก ในอายุหนึ่งหนึ่งเนี่ยเช่นอายุ สิบ ปี สิบห้า ปีนะครับ ตัวรถบางครั้งก็ยังดีอยู่ แต่ตัวเครื่องยนต์เองบางครั้งก็น่าจะเสื่อมสภาพ
อืม ก็จะเริ่มมีการซ่อมบำรุงกันบ้างนะคะ
เริ่มมีการซ่อมบำรุง หรือบางครั้งก็จะแก้ปัญหาด้วยการยกเครื่องเปลี่ยนใหม่
อืม
นะครับ เราก็เลยถามคำถามนี้แหละครับว่า เอ๊ะ แล้วจำเป็นต้องซื้อรถใหม่ทั้งคันหรือเปล่า ในการที่จะทำให้รถกลุ่มนี้เป็นรถที่มีการปล่อยมลพิษน้อยลง
ค่ะ
นะครับ การเปลี่ยนให้ตัวระบบขับเคลื่อนเขาเป็นไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ทำเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่งานที่เป็นไปไม่ได้ ก็เลยเกิดงานวิจัยนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับเรื่องของการปรับเครื่องยนต์เนี่ยจากรถสองแถวที่โดยทั่วไปจะใช้น้ำมันดีเซลเป็นหลักนะคะ เป็นรถไฟฟ้า ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นแนวคิดใหม่ๆสำหรับเรื่องของการสัญจรในอนาคตด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะอาจารย์คะ เรื่องของความคืบหน้าการใช้งานรถสองแถวไฟฟ้าที่ทางมช.ได้เริ่มดำเนินการไปบ้างแล้วเนี่ยตอนนี้ถึงไหนยังไงแล้วคะ
ครับ ในปัจจุบันนี้โครงการที่เป็นส่วนของงานวิจัยเชิงเทคโนโลยีเนี่ยต้องเรียกว่าจบแล้ว
อืม
นะครับ เราก็สามารถปรับหรือดัดแปลงรถที่เป็นรถยนต์เก่านะครับ อายุประมาณสัก ยี่สิบ ปีเนี่ย
อืม
นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้า รูปร่างภายนอกเขาก็เหมือนเดิมทุกประการนะครับ เป็นรถที่วิ่งระหว่างอำเภอนะฮะจากในเมืองไปที่อำเภอสันกำแพงนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้นำรถคันนี้นะครับจำนวนสองคันเนี่ยมาปรับ คือพูดง่ายๆถอดเครื่องยนต์ออกนะครับ ถอดชุดเกียร์เขาออก แล้วเราก็เอามอเตอร์ไฟฟ้ากับชุดแบตเตอรี่ใส่เข้าไปพร้อมทั้งส่วนพ่วงอื่นๆที่ทำให้รถเขาทำงานได้อย่างปกตินะครับ
ค่ะ
รถคันนี้ก็ดำเนินการดัดแปลงเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ทดสอบวิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ตอนนี้วิ่งแล้วด้วยนะคะ
วิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ท่านเจ้าของรถก็ใช้เป็นประจำทุกวัน แล้วเราก็เก็บข้อมูลไปด้วย
อืม
นะครับ เราก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจหลายประการนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของเทคนิคในการดัดแปลงอะไรทำได้อะไรไม่ควรทำ
ค่ะ
อะไรที่ยังเป็นช่องว่างช่องโหว่ ไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิคหรือข้อกฎหมาย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น แล้วรถคันนี้พอดัดแปลงเป็นไฟฟ้าแล้ว เราจะไปจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกได้อยู่ไหม จะวิ่งได้อย่างถูกกฎหมายไหม การตรวจสภาพจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายภาคส่วนทั้งขนส่งทางบกเองก็มาช่วยเราฮะก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราตอบคำถามได้คือมันกี่บาท แล้วเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะทำนะครับ
อืม
เราก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
เพราะว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทียบกับรถยนต์น้ำมัน คนขับเองโดยเฉพาะถ้าเครื่องยนต์มีสภาพเก่ามากๆแล้วเนี่ยประหยัดกิโลเมตรละสองบาทอยู่ละเห็นเห็น
อืม
นะครับ ถ้าวิ่งวันละร้อยกิโลเมตรก็มีเงินในกระเป๋าเพิ่มสองร้อยบาท
อันนี้คือการประหยัดต้นทุนนะคะ
การประหยัดต้นทุนเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงตรงๆ เทียบกับค่าไฟฟ้าที่ต้องชาร์จกลับเข้าไป
ค่ะ อืม
นะครับ ก็เรียกว่าในเวลานี้เนี่ยงานวิจัยในเชิงเทคนิคจบเรียบร้อย ในลำดับถัดไปที่มช.จะต้องไปผลักดันก็คือเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็กฎหมายต่างๆที่จะเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างมีมาตรฐานแล้วก็ผู้ที่จะเอารถตัวเองมาดัดแปลงก็จะได้มีความสบายใจนะครับ ว่าอุปกรณ์นี้ได้รับมาตรฐานจากหน่วยงานใด รับรองโดยหน่วยงานใด ดัดแปลงคนดัดแปลงได้รับการรับรองจากที่ไหนตามมาตรฐานใด จนสุดท้ายก็คือไอ้การประกันภัยเนี่ยมันสามารถกระทำได้กับรถกลุ่มนี้ใช่หรือไม่นะครับ
อืม
ในส่วนที่จะต้องผลักดันต่อตรงนี้จะมีผลอย่างมากในความเชื่อมั่นของผู้ใช้ในอนาคตนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราจัดการเรื่องพวกนี้เสร็จก็จะเป็นเรื่องของภาครัฐที่จะมาช่วยส่งเสริมนะครับ เพราะว่านอกจากจะช่วยคนที่เรียกว่ากลุ่มกลุ่มคนขับรถสองแถวไม่ว่าจะสีแดงสีเขียวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับกลุ่มจะเรียกรากหญ้าก็ต้องขออภัยแต่ว่าเป็นกลุ่มรากหญ้าที่หาเงินวันต่อวัน
อืม
ดังนั้นการที่ให้เขาลงทุน ดัดแปลงหรือว่าจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ๆในการในการลงทุนอุปกรณ์เหล่านี้อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกลไกส่งเสริมภาครัฐนะฮะที่บังเอิญเราก็โชคดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยได้มีโอกาสมาเยี่ยมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วท่านก็มีความเห็นชอบนะฮะเรียกว่าเห็นด้วยที่จะให้ส่งเสริมในลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ดำเนินการอย่างเต็มที่ที่จะสามารถผลักดันไปข้างหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์ได้เรียนเมื่อสักครู่ว่าอย่างรถต้นแบบที่ตอนนี้ได้มีการเริ่มวิ่งไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีอายุการใช้งานเนี่ยผ่านมาประมาณสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีมาแล้ว ก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนหรือว่าการดัดแปลงให้รถดีเซลเนี่ยเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้า ก็ทำให้ประหยัดเรื่องของต้นทุนที่จะนำเงินเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อรถใหม่หรือไปผ่อนรถใหม่เนี่ยก็ช่วย save คุณพี่คุณอาที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถแดงหรือว่ารถสองแถวได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ลักษณะกันบ้างค่ะอาจารย์ รถที่จะสามารถนำมาดัดแปลงเป็นรถสองแถวไฟฟ้าเนี่ย ลักษณะจะต้องมีเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
ครับ จุดตัดสินใจเลยนะครับ ตามที่เรียนไปตอนต้นก็คือ ถ้าเครื่องยนต์เดิมมีการเสื่อมสภาพจนถึงจุดที่จะต้องซ่อม ซ่อมใหญ่ เรียกว่าซ่อมใหญ่ หรือยกเครื่องเปลี่ยนเนี่ย
อืม อันนี้ก็ใช้หลายตังค์เลยทีเดียวนะคะ
นะครับ ก็จะใช้หลายสตางค์หลายหมื่นหรืออาจจะเป็นแสนนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นจุดหนึ่งครับที่การสอดแทรกของการตัดสินใจเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถนำมาพิจารณาได้นะครับ ตัวค่าใช้จ่ายของการดัดแปลงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเองก็ไม่ได้ถูกนะครับถ้าเราจะมีอุปกรณ์มาตรฐานดีๆ
อืม
อาจจะต้องมีเงินถึงประมาณ สี่ห้า แสนบาทเหมือนกัน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความช่วยเหลือจากไม่ว่าจะภาครัฐหรือภาคสถาบันการเงินแต่ในผลประหยัดเองที่บอกกิโลเมตรละสองบาท
ค่ะ
ถ้าเป็นรถทำมาหากิน อันนี้เราประหยัดได้ผ่อนได้แน่นอนอยู่ละ
อืม
นะครับ คนที่ยังไม่ควรจะมาเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีลักษณะที่จะต้องวิ่งระยะทางไกลๆ
ข้ามจังหวัดไกลๆ
หรือขึ้นเขาข้ามจังหวัดนะครับ เพราะว่ากลุ่มรถยนต์ถ้าจะดัดแปลงเองเรามักจะมองกลุ่มรถที่วิ่งวันละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรเป็นอย่างมาก
อืมวิ่งในเมืองอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
วิ่งในเมืองเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ วิ่งในเมืองรับส่งไปไปหยุดหยุด
อืม
ความเร็วไม่สูงนะครับ เราก็จะประหยัดแบตเตอรี่ คือประหยัดต้นทุนเรื่องของแบตเตอรี่ได้มากนะครับ กลุ่มรถที่จะต้องวิ่งส่งไปปาย ไปเชียงรายไปกลับอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะยังไม่เหมาะนะครับ ก็อาจจะต้อง
อืม
ต้องใช้น้ำมันดีเซลต่อไป เพราะว่ามีเรื่องความสะดวก การ การประหยัดเวลามาเกี่ยวข้องเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะพูดถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ถ้าหากว่าโครงการนี้นะคะได้ เอ่อ ดำเนินการไปแล้ว แล้วก็ในอนาคตมีการต่อยอด แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ อาจารย์คิดว่าประโยชน์จะเกิดขึ้นในด้านไหนบ้างคะ
ครับ ก็อาจจะพาท่านผู้ฟังมองภาพด้วยกันนะครับ ว่าในวันนี้รถเก๋งที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ขายเรียกว่าขายเยอะ ยอดขายดีมาก มียศมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ยังไม่เห็นรถกระบะเลย น้อยมากๆนะครับ
อืม
ด้วยความที่ สเปคหรือว่าความสามารถของรถกระบะในทุกวันนี้ที่เป็นดีเซลเนี่ยเขาสูงมาก การจะทำรถไฟฟ้าให้ไปเทียบเท่ากับกลุ่มรถดีเซลเหล่านั้นยังเป็นเรื่องยากแล้วราคาสูงมากนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยภาพของรถที่เรากำลังโฟกัสอยู่เป็นรถที่ใช้งานต้องเรียกว่างานเบานะครับ แบกน้ำหนักคนอยู่อยู่ท้ายกระบะอาจจะแค่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัม วิ่งวนในเมืองหรือวิ่งระหว่างอำเภอก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางไม่ไกล
ค่ะ
รถกลุ่มนี้ที่จะเป็นรถที่สมควรที่จะมา
อืม
มาดัดแปลงให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ เพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ภาครัฐเองก็จะโฟกัสรถกลุ่มนี้ยังไม่นับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดรถกลุ่มนี้ถูกปลดตัวเองออกไปจากระบบ มันก็จะไปเป็นขยะ
อืม
แล้วเราก็ต้องไปจัดการขยะไปอาจจะรีไซเคิลได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่สุดท้ายจะกองเป็นซากเป็นขยะ ถ้าเรายืดอายุการใช้งานของรถกลุ่มนี้ได้ เพิ่มรายได้ของคนที่หากินด้วยรถกลุ่มนี้ได้ ก็จะเป็นโครงการของภาครัฐที่ผมว่าภาครัฐให้ความสนใจเยอะ แล้วในอนาคตก็คงจะมีโครงการสนับสนุนออกมาในลักษณะนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ถ้าหากว่ามีการใช้อย่างแพร่หลายในอนาคตเนี่ยก็จะช่วยเหลือในหลายๆด้านเลยนะคะ รวมถึงทางผู้ประกอบการ คุณพี่คุณอาคุณน้าที่ขับรถด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับการต่อยอดค่ะอาจารย์ในอนาคตมองไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ เราอาจจะมองเราคุยเรื่องรถไฟฟ้าหรือการเปลี่ยนให้รถดีเซลเป็นรถไฟฟ้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของการทำงานหรือการวิ่งรับผู้โดยสารเนี่ยนะครับ จริงๆเป็นเรื่องสำคัญ อาจจะสำคัญกว่าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะไฟฟ้าหรือดีเซล ถ้าวิ่งแบบไม่มีคนนั่งมันก็เปลืองเปล่าประโยชน์
อืม
ดังนั้นหมายถึงว่าคุณลุงคุณอาที่เป็นเจ้าของรถ วิ่งรถอยู่ทำมาหากินอยู่อาจจะคิดเรื่องการใช้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แล้วตัวอย่างเช่นในปัจจุบันก็มีแอปพลิเคชันที่ที่สามารถเรียกรถหรือว่าสามารถบอกว่าจะไปที่ไหนไปจุดไหน
อืม
ในเวลาเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ แอปพลิเคชันเหล่านี้สิ่งที่เขาทำงานได้ดีก็คือการลดการสูญเสียจากการรอคอย การลดการสูญเสียจากการวิ่งวนโดยโดยไม่รู้ว่าผู้โดยสารอยู่ไหน
อืม ก็คือขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอผู้โดยสารนะคะ
ครับ ใช่แล้วก็ในอีกมุมนึงก็คือในมุมของผู้โดยสารก็อยากจะใช้ เพราะว่าเราทราบราคาแน่นอนที่เป็นธรรมนะครับ
อืม
เพราะนั้นจริงๆแล้วไม่ว่ารถที่เป็นอยู่จะเป็นรถไฟฟ้าหรือเป็นรถดีเซล การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะฮะ ดังนั้นในอนาคตถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนรถดีเซลกลุ่มนี้เป็นไฟฟ้า และยังเสริมด้วยแพลตฟอร์มที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็เราก็จะเห็นเมืองเชียงใหม่ในฝันนะฮะที่แน่นอนรถไฟฟ้าเขาวิ่งไปไหนเขาก็ไม่ได้ปล่อยควันพิษนะครับ
อืม
แล้วเขายังยิ่งวิ่งแบบมีประสิทธิภาพ แล้วซ้ำไปกว่านั้นก็คือราคาก็เป็นธรรม นะครับ แบบนี้ผมว่าก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่ที่ยั่งยืนมากๆครับ
ค่ะ ก็อยากจะเห็นภาพนั้นไวๆนะคะ <chuckles> ในอนาคตค่ะ อีกสักนิดนึงในส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองค่ะ ทราบว่าก็มีเรื่องของการดำเนินงานเกี่ยวกับรถไฟฟ้ากันหลากหลายด้านเลยทีเดียว ทาง เออร์ดี้ หรือว่าสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มช.ค่ะ อาจารย์ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าไว้ในเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ครับ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยเรามีรถที่เป็นรถประจำทางที่เป็นรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ให้บริการฟรีสำหรับนักศึกษาบุคลากร
อืม น้องๆเรียกรถม่วงนะคะ
เล็กรถม่วงครับ
ค่ะ
ก็เป็นขวัญใจไปละ เพราะว่าสะดวกนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ไม่มีมลพิษเลยนะฮะ
อืม
ก็จะทำให้ลดการใช้มอเตอร์ไซค์รถยนต์ส่วนตัวได้มากนะครับ ในอนาคตเราก็กำลังศึกษาอยู่ว่าเราอาจจะมีความต้องการอะไรที่มากกว่านั้นหน่อย ยกตัวอย่างเช่นแท็กซี่ไฟฟ้าที่เรียกผ่านแพลตฟอร์มนะครับ อาจจะเป็นสามล้อ หรืออาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นรถเก๋งไฟฟ้ากำลังศึกษาว่าแบบใดเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
แต่ในอนาคตอาจจะได้เห็นว่าคนมช.เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดเราสามารถใช้แอปพลิเคชันส่วนนี้นะครับ สามารถไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งที่สะดวกขึ้น แต่แน่นอนอาจจะมีค่าบริการนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่บนแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้านะครับ ในเชิงการพัฒนาแพลตฟอร์มพวกนี้เองเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับกลุ่มนักศึกษาของวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีณที่นี้นะครับ ที่ไปชนะเลิศการประกวดแพลตฟอร์มนี้มานะครับ จากกระทรวงพลังงานนะฮะ
อืม
ในอนาคตเราก็อยากจะต่อยอดแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ให้มาได้ใช้ในมช.อาจจะลวดไปถึงพี่ๆที่ขับรถอยู่ข้างนอก ถ้าอยากจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราก็จะพยายามพัฒนาของเราเนี่ยนะครับ ให้ส่งเสริมความยั่งยืนทั้งทั้งข้างในและข้างนอกครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นความตั้งใจนะคะ จากทีมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางคณาจารย์นักวิจัย แล้วก็หลายๆหน่วยงานนะคะ เข้ามาร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของประสิทธิภาพการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยให้กว้างขวางยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ ช่วยเหลือทั้งสภาพความเป็นอยู่ แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยให้ยั่งยืนมากขึ้นนะคะ สำหรับในช่วงท้ายรายการอีกสักนิดนึงค่ะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงโครงการรถสองแถวไฟฟ้าจากมช.ค่ะ
ครับ ตัวสองแถวเองนะครับ จริงๆก็เรียกว่าเทคโนโลยีเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะพยายามผลักดันให้เชิงนโยบายเนี่ยและเชิงมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยต่างๆ พอเมื่อไหร่ที่พร้อมเนี่ยเราก็จะพยายามผลักดันให้รัฐบาลอาจจะให้งบประมาณสักส่วนหนึ่งนะครับ ของงบประมาณสักส่วนหนึ่งมาช่วยส่งเสริมพี่น้องที่เป็นทั้งรถสีแดงสีเขียวสีขาวสีเหลืองนะครับ เปลี่ยนโหมดให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นปล่อยมลพิษน้อยลงนะครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันครับ ทั้งในส่วนของผู้ใช้เองนะครับ เราเองเราก็ต้องวางแผนการเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว แล้วก็ใช้รถสาธารณะให้มากขึ้นนะฮะ เราก็จะช่วยให้เมืองเชียงใหม่เนี่ยน่าอยู่มากขึ้นครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพฤกษ์ อังการังสีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานและผู้แทนพิเศษ จากสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือว่า เออร์ดี้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
CCARC Podcast
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่